รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เมืองไทยมีอะไรที่ดีเลิกลึกในมิติที่มันเลิกล้ำ มองเข้าไปจะกี่ทีก็งดงามรวนสัมผัสในจิตวิญญาณ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทย เป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลาย ร้องตะโกนยังพร้อมใจ เมืองไทยดีดี เหนือใต้อีสานมีคำบอกว่าฉันรักเธอให้เขามาบอกพร้อมกันว่ารักเธอ
รักเธอฮักเจ้า รักเธอ
ฉันรักเธอ รักเธอเมืองไทย I love you จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทย เป็นเมืองที่อ้าแขน แฟนๆก็หลากหลาย ร้องตะโกนยังพร้อมใจ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทย เป็นเมืองที่อ้าแขน แฟนๆก็หลากหลาย ร้องตะโกนยังพร้อมใจ เมืองไทยดีดี เมืองไทยดีดี เมืองไทยดีดี
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเมืองไทยดีดี วันนี้นะคะพีทแล้วก็ทีมงานพาคุณผู้ชมมาเที่ยวชมป่าอเมซอนค่ะ แต่คุณผู้ชมไม่ต้องตกใจนะคะ ไม่ได้พาไปบราซิลแต่อย่างใดค่ะ เราอยู่กันที่เมืองไทยตามคอนเซปต์เมืองไทยดีๆเลยนะคะ แต่ว่าที่เมืองไทยเนี่ยก็เราก็มีป่าอเมซอนเป็นของตัวเองเหมือนกันนะคุณผู้ชม ไม่ใกล้ไม่ไกลค่ะ พี่พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่หมู่บ้านห้วยซับนะคะ ตำบลลีเล็ด อำเภอพุนพิน จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ ที่นี่เขาได้ขึ้นชื่อว่าเป็นป่าอเมซอนเมืองไทย ดังนั้นคุณผู้ชมคะเรื่องของความอุดมสมบูรณ์นะคะ เรื่องของทรัพยากรธรรมชาติเนี่ย อื้อหือ คุณผู้ชม ตามชื่อเขาเลยแหละว่าเขาเป็นป่าอเมซอนนะคะ แต่ว่าจะสวยงามขนาดไหน อุดมสมบูรณ์ขนาดไหนนั้น คุณผู้ชมก็ต้องไปชมด้วยตาตัวเองนะคะ ไปกันเลย ค่ะคุณผู้ชมคะ และตอนนี้นะคะพีทก็มายืนอยู่บริเวณหน้า walkway นะคะ หรือว่าเส้นทางศึกษาธรรมชาตินะคะ ของบ้านห้วยซับนี่แหละ แต่ว่าจะเดินคนเดียวก็เปล่าเปลี่ยวหัวใจนะคะ ก็เลยพาหนุ่มมาเดินด้วยอีกหนึ่งคนนะคะ เป็นผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่นี่แหละ ก็ขอยินดีต้อนรับนะคะ ผู้ใหญ่ออสค่ะ สมชายรักเดช สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะผู้ใหญ่วันนี้อยากให้ผู้ใหญ่พาพีทแล้วก็คุณผู้ชมทางบ้านไปเดินชมเส้นทาง walkway นิดนึง
ได้ครับเชิญ
แล้วก็พาเที่ยวทั้งวันเลยนะ
ได้ครับ ได้ครับ
ได้ค่ะอ่ะ คุณผู้ชมเดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในกันว่าเส้นทางศึกษาธรรมชาตินะคะ จะเอ่อมีความอุดมสมบูรณ์แล้วก็สวยงามขนาดไหนค่ะ ไปค่ะ
เชิญ
ค่ะ เมื่อกี้ผู้ใหญ่หนูเห็นที่ประตูทางเข้าที่เราเข้ามาซุ้มอ่ะเขาเขียนว่าโครงการป่าในเมือง อันนี้โครงการป่าในเมืองนี่คืออะไรอะคะ
ครับเป็นโครงการที่อดีตรัฐมนตรีสุรศักดิ์ กาญจนรัตน์นะครับ
ค่ะ
รัฐมนตรีกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ยเห็นว่าคนชุมชนเนี่ยมีการบริหารจัดการ ป่าชายเลนดีกว่าเจ้าหน้าที่นะครับเพราะว่าคนในพื้นที่เนี่ย ถ้ามีการหวงแหนมีการอนุรักษ์นะครับ ก็สามารถพัฒนาต่อยอดก็เลยมาเปิดเป็นโครงการป่าในเมือง
อืมค่ะ
เพื่อความสุขของคนไทยนะครับที่ที่ผ่านมาเราไม่สามารถใช้งบประมาณ จากส่วนราชการ ติดขัดที่ข้อระเบียบกฎหมาย แต่ตอนนี้เปิดเป็นโครงการป่าในเมืองเราก็สามารถพัฒนา
อืม
นะครับเป็นแหล่งท่องเที่ยว และก็สามารถของงบประมาณได้นะครับ
ค่ะ
ก็โซนนี้เป็นโซนที่สามนะครับที่มีความ หลากหลายทางพันไม้มีต้น ตะบูนดำตะบูนแดง
อ๋อในระหว่างทาง เรามีแบบว่าป้ายบอกต้นไม้อธิบายสัตว์เล็ก
ครับอ่าแต่ว่าพี่พี่ลิงก็ทำลายไปเยอะ
เล็กๆน้อยๆด้วยใช่ไหมคะค่ะ
ตรงนี้จะเป็นฐานเรียนรู้เรื่องปูเปรี้ยวนะครับหรือปูแสม
ค่ะ
ครับมีต้นแสมมีต้นกงกลางใบเล็กใบใหญ่มีลำพูสร้อยลำพูหิน
ค่ะ
นะครับมีต้นจากที่คนในชุมชนเนี่ย สามารถเข้าไปตัดจากหาหอยหาปูหาปลา
ค่ะ
หรือนำกิ่งไม้ที่ แห้งหรือที่ล้มเนี่ยไปทำบ้านปลา
อ
เพื่อืให้
ม
<laughs> สร้างรายได้ให้ชุมชนได้เยอะ
แต่ว่าเมื่อสักครู่นี้ฟังที่ผู้ใหญ่บอกก็คือที่เนี่ยอุดมสมบูรณ์มากๆเลยหนูอยากทราบภูมิประเทศแล้วก็พื้นที่ของที่เนี่ยว่าทำไมโอ้ยถึงได้อุดมสมบูรณ์สัตว์เล็กสัตว์น้อยเยอะขนาดนี้ค่ะ
ทำไมว่าเป็นดินแดนอเมซอนของของไทยใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็พื้นที่ที่นี่นะครับ ชาวบ้านก็ประกอบอาชีพประมงพื้นบ้านประมาณสักสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แล้วก็เกษตรแล้วก็รับจ้างค้าขาย
อืม
นะครับตรงนี้จะเป็นพื้นที่ราบลุ่มนะครับ ที่มีสัตว์น้ำต่างๆเข้ามา ขยายพันธุ์นะครับไม่ว่าจะ
ค่ะ
ตัดจากหาหอยหาปูหาปลา นะครับก็คนในชุมชนเข้าใช้ประโยชน์ได้นะครับโดยการไม่ทำลายล้าง แล้วก็มีกิจกรรมปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำ
อืม
กิจกรรมมาจับปลา
ค่ะ
ครับ
อืมแล้วบริเวณตรงนี้ค่ะที่ที่เราอยู่กันเนี่ยมันก็จะเป็นป่าชายเลนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
มันคือพื้นที่เอ่อได้ยินมาว่ามันคือพื้นที่ในการอนุรักษ์สัตว์ลูกสัตว์ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่เป็นแหล่งอนุบาลสัตว์น้ำวัยอ่อน แล้วก็แหล่งทำกิจกรรมของนักเรียนนักศึกษากิจกรรมปลูกป่า
อืม ค่ะ
เป็นต้นนะครับ
ถ้าคุณผู้ชมทางบ้านดูอยู่อะค่ะผู้ใหญ่แล้วก็อยากรู้ว่าเนี่ยถ้าเกิดว่าเขามาที่ walkway ตรงเนี้ยค่ะจะได้เจอกับอะไรบ้างในความอุดมสมบูรณ์ธรรมชาติเนี่ยมีอะไรบ้างแถวเนี้ยสัตว์เล็กสัตว์น้อยที่จะได้เห็นค่ะ
อ่า อ่าอ่าก็มีจัดเจอเหยี่ยวแดงเจอตัวนาคนะครับชะมด นะครับวรนุชนะครับ
ค่ะ วรนุชก็มานะคะ <laughs>
วรนุชก็เยอะครับ ตอนนี้จะเป็นตัวที่ กำจัด
ทางด้านนู้นก็มาแล้วค่ะลิงแสม
ความเสีย เป็นลิงแสมนะครับโซนนี้จะเป็นโซนที่สามนะครับ
ค่ะ แล้วก็อ๋อสัตว์เล็กสัตว์น้อยหนูหนูเห็นมีรูปปั้นข้างหน้า ไม่ได้หยาบคายนะปลาตีนค่ะคุณผู้ชมปลาเท้า <laughs> มีมีใช่ไหมคะ
ครับ ปลาเท้าปลาเท้านะครับเพราะหน่อย <laughs> ก็มีเยอะครับ จะมีปลาตีนอยู่ด้านหน้าแล้วก็ปลายสะพานวอล์กเวย์นะครับ
อืมแล้วบริเวณนี้เอาจริงๆเราเรามีการอนุรักษ์แบบแบบไม่ให้จับสัตว์เลยไหมคะหรือว่ายังจับได้อยู่
จับได้นะครับคำว่าอนุรักษ์คือการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างชาญฉลาด
แล้วนอกเหนือจากมาเดินที่ walkway ค่ะถ้าคุณผู้ชมดูอยู่แล้วอยากมาก็อยากจะทำกิจกรรมแบบทั้งวันเลยมีกิจกรรมอะไรให้ทำบ้างคะที่นี่
ก็ นอกจากกิจกรรมจักสานทำกะปิทำขนมพบรักนะครับแล้วก็
ค่ะโอ้ชื่อดีจัง
<laughs> ขนมจากครับ
ค่ะ
แล้วก็สามารถนั่งเรือไปดูวิถีชุมชน ดูการจับปลาในบ้านปลาดูการ
ค่ะ
จับกุ้งเคยมาทำกะปิ
ค่ะ
ดูวิถีชาวประมงปลูกต้นไม้งมหอยนะครับ
ค่ะ
ก็ไปดูวิถีชุมชนก็สนุกไปนะครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะการจับปลาในบ้านปลาเนี่ยจะมีปลากระโดดเข้าเรือนักท่องเที่ยวนะครับ
อืม
ก็
โอปลากระโดดเข้าเรือเองเลยเหรอคะ
ได้ใช่ครับใช่ครับ
ดีจัง ก็ถ้างั้นถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมทางบ้านดูอยู่ หรือว่าบริษัทห้างร้านอยากจะมาทำ ซี เอส อาร์ ที่นี่ก็ได้ใช่ไหมคะ
ได้ครับได้ครับ
ก็สามารถติดต่อมาได้เนาะเดี๋ยวพี่จะขึ้นเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้นะคะ
ผ่านผมได้เลยครับ ครับผม
แล้วก็ติดต่อผู้ใหญ่เลย แต่วันนี้ผู้ใหญ่จะต้องพาหนูกับคุณผู้ชมทางบ้านไปเที่ยว เอาแบบว่าบ้านห้วยซับหนึ่งวันมีอะไรให้ดูบ้าง
อ่าครับ ได้ครับได้ครับครับ
ได้ค่ะไปค่ะผู้ใหญ่ค่ะ
ครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะ แล้วตอนนี้เรานั่งเรือออกมาจากท่าเนี่ยประมาณสักห้านาที ผู้ใหญ่ตรงนี้เรียกว่าอะไรอะคะ
อ่าอ่าวบ้านดอนนะครับอ่าเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่นี่เราเรียกว่าอ่าวลีเล็ดเป็นส่วนหนึ่งของอ่าวบ้านดอนนะครับที่ผ่านมาก็เป็นปากน้ำบางปอนะครับ
ค่ะ อ๋อเป็นบริเวณปากน้ำ
ซึ่ง ครับผมครับผม
ค่ะ แล้วก็พามาบริเวณนี้เนี่ยหนูก็เลยอยากจะสอบถามเรื่องของป่ารุกทะเล ว่าคำนี้คืออะไรแล้วคำความหมายมันคืออะไรอะคะ
ป่ารุกทะเลคือเรามีต้นไม้นะครับโดยเฉพาะต้นลำพูต้นเล็กๆนะครับที่งอกรุกทะเลนะครับทำไมต้นไม้งอกรุกทะเลเพราะว่าคนในชุมชนเนี่ยจะมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์นะครับเพราะว่าหมู่บ้านห้วยซับนะครับเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์คำว่าอนุรักษ์คือการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติอย่างชาญฉลาดนะครับอย่างชาญฉลาดในที่นี้หมายถึงไม่จับสัตว์น้ำช่วงฤดูวางไข่นะครับไม่ทิ้งขยะช่วยกันดูแลป่าไม่ตัดไม้ทำลายป่าแล้วก็ที่นี่นะครับจะมีนกมานอนนะครับที่ป่าปากบางปอนะครับก็เยอะมากมายนะครับหลายชนิดมีเหยี่ยวแดงมีนกกวักนกเซงแซวนกกระยางนะครับ
ค่ะ
จริงๆแล้วทรัพยากรของเราเนี่ยจากการทำท่องเที่ยวโดยใช้ท่องเที่ยวเป็นเครื่องมือเนี่ยก็มีทรัพยากรเพิ่มมากขึ้นหลายๆด้านนะครับ
ค่ะ ชาวบ้านเขาได้ร่วมกันดูแลด้วยไหมคะ
ใช่ครับเพราะว่าชาวบ้านเนี่ยเวลาเขามาร่วมในกิจกรรมท่องเที่ยวนะครับเขาก็ได้สาธิตการทำกาเปการเย็บจากจากสารพวกนี้ครับแล้วก็นำพวกปลา นะครับปลาส้มปลาแดดเดียวมาจำหน่ายที่ร้านประชารัฐ ที่ทำการท่องเที่ยวของเรา
อืม โอเคค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าตอนนี้คุณผู้ชมดูอยู่ทางบ้านนะคะผู้ใหญ่แล้วก็อยากที่จะเข้ามาดูงานหรือพาคณะลงมาท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ
อืมครับ ครับ
เชิงแบบศึกษาระบบนิเวศแบบเนี้ย
เชิงเชิงอนุรักษ์นะครับ
ค่ะ ก็คือที่ที่นี่มีอะไรรองรับในการท่องเที่ยวบ้างอะคะ
ก็เรามีเรือกลุ่มประมงพื้นบ้านนะครับขนาดเล็กที่ไปจับกุ้งเคยนะครับก็เราใช้เรือตัวนี้นะครับรับนักท่องเที่ยวนะครับได้ประมาณสัก เจ็ดแปดสิบคนนะครับก็เรือเรามีหลายลำนะครับไปดูการจับกุ้งเคยมาทำกะปิดูการจับปลาในบ้านปลากิจกรรมงมหอยกิจกรรมปลูกป่าสาธิตการทำขนมจากหรือขนมพบรักสาธิตการทำกะปินะครับ
ค่ะ
ต่างๆของในหมู่บ้านที่ที่คนในชุมชนเนี่ยทำอยู่แล้วแล้วก็เขาได้มีรายได้จากการท่องเที่ยวจุดนี้นะครับก็จะมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ทรัพยากรของเราอีกครับ
อืมค่ะ แต่ถ้าเป็นหมู่คณะเราก็รองรับได้ใช่ไหมคะ
ได้ครับได้ครับ
ที่พงที่พักอะไรทีนี้ก็มีโฮมสเตย์ใช่ไหม
ที่พักเราไม่พร้อมนะครับผมจะมีโฮมสเตย์อยู่ประมาณสี่หลังก็รับได้กลุ่มเล็กๆนะครับ
อืม อ่า ถ้ามาเป็นกลุ่มเล็กๆก็โอเคอยู่ใช่ไหมคะติดต่อทางไหนอะผู้ใหญ่
โอเคอยู่ครับ ก็ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า สาม สาม เจ็ด สอง เก้า หนึ่งนะครับแล้วก็อีกเบอร์หนึ่งศูนย์ เก้า ห้า สี่ สอง หนึ่ง สอง หก สาม เก้านะครับ
อ่า อันนี้ติดต่อผู้ใหญ่โดยตรงเลยใช่ไหมคะ
ครับอ่ะเบอร์หลังที่ผมเลยตรง
โอเค แล้วหลังจากที่เราได้ดูบริเวณป่าลุกทะเลไปแล้วว่าหนูอยากไปดูวิธีการจับสัตว์น้ำ มีวิธีที่สาธิตไหมคะ
ได้ได้ อ่าเดี๋ยวเราไปดูสาธิตการจับกุ้งเคยที่เอามาทำกะปินะครับ
อ่า ได้เลยค่ะโอเคผู้ใหญ่ไปกันเลยค่ะ
ครับผมครับผม ครับไปกันเลยครับ
และกิจกรรมแรกที่เรามาถึงก็คือกิจกรรมการจับกุ้งเคยค่ะ โดยชาวบ้านเขาจะมีขนำกลางน้ำแบบนี้ ขนำภาษากลางก็คือกระท่อมค่ะ อุปกรณ์ที่เราจะใช้จับกุ้งเคย เราเรียกว่ายอ โดยเราจะเริ่มจับกุ้งเคยในช่วงน้ำลงของแต่ละวันค่ะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอน ต้องอาศัยดูตามสถานการณ์นะคะ ว่าน้ำลงวันนี้เป็นช่วงเวลาไหนค่ะ โดยวิธีการจับกุ้งเคยก็ไม่ยากค่ะ เพียงแค่เราปล่อยยอลงน้ำทิ้งไว้สักพัก ดึงขึ้นมาอีกที น้องกุ้งก็จะติดมาแล้วล่ะค่ะ บางทีก็มีน้องปลา น้องหอยแอบพ่วงติดมาด้วยค่ะ ที่นี่อุดมสมบูรณ์จริงๆนะคะ การที่เราปล่อยยอลงไปเนี่ย ไม่ต้องมีอาหารมาล่อเลย ก็สามารถที่จะจับกุ้งเคยขึ้นมาได้ด้วยยอเปล่าๆเลยค่ะ โดยกุ้งเคยที่เราจะใช้ทำเคยมีอยู่สามประเภทด้วยกัน ก็คือ หนึ่ง กุ้งสารส้ม สอง กุ้งหัวเรียว สาม กุ้งหัวมันค่ะ ช่วงไหนน้ำดีๆเนี่ย พี่ๆเขาบอกว่าได้กุ้งเคยเป็นสิบตะกร้าเลยนะคะ ความน่ารักของพี่ๆที่นี่ก็คือ หลังจากที่เอายอขึ้นมาแล้ว ชาวบ้านก็จะไม่เก็บกุ้งเคยทั้งหมดนะคะ จะมีเหลือนิดๆหน่อยๆติดยอเอาไว้บ้าง เป็นการแบ่งปันให้เจ้าถิ่นมาทาน เจ้าถิ่นที่พีทว่านี้ก็คือนกชนิดต่างๆที่บินอยู่บริเวณนี้ล่ะค่ะ เขาจะมาขอแบ่งกุ้งแล้วก็ขอฝากท้องเอาไว้กับยอชาวบ้านด้วยล่ะค่ะ ชาวบ้านก็ได้กุ้ง นกก็อิ่มกุ้ง ดีจังเลยนะคะ และในระหว่างทางกลับไปทำกะปิ พีทได้เห็นวิถีชาวบ้านในการทำประมงด้วยค่ะ อย่างคุณพี่สองท่านนี้ออกเรือมาหาปลาค่ะคุณผู้ชม ได้ปลากระบอกมาพอสมควรเลย ทีแรกพีทจะเก็บภาพตอนจับปลามาให้คุณผู้ชมได้ชมกันแล้ว แต่พี่เขาบอกว่าตรงนี้ไม่มีปลาค่ะ พีทนี่งงไปเลยว่าพี่ๆเขาทราบได้อย่างไรว่าไม่มีปลา พี่เขาบอกว่าเขาสามารถที่จะคาดคะเนปลาได้ด้วยตาเปล่าค่ะ ว่าบริเวณไหนมีสัญญาณของฝูงปลาบ้าง โดยจะใช้ประสบการณ์ของตนเองค่ะ ถ้าคาดคะเนแล้วว่าตรงนี้ไม่มีสัญญาณของการมีปลา ก็ไม่ต้องลงมือจับปลาเลยค่ะ เสียเวลาเปล่า คว้าน้ำเหลวแน่นอนค่ะ หลังจากนั่งเรือผ่านมาอีกหน่อยก็เจอกลุ่มคนกำลังดำผุดดำว่าย คลำอะไรบางอย่างอยู่ใต้น้ำ พีทก็เลยขอแวะเข้าไปแจมด้วยสักหน่อยค่ะ ปรากฏว่ามันคือหอยกระพงค่ะคุณผู้ชม พีทก็งงไปอีกแล้วค่ะ เกิดมาเคยได้ยินแต่ปลากระพง อันนี้คือหอยกระพง ซึ่งเป็นหอยตัวเล็กๆ หน้าตาคล้ายกับหอยแมลงภู่ค่ะ มีสีเขียวเข้มๆเหมือนกันเลย แต่ว่าตัวเล็กกว่ากันเยอะเลยนะคะ ทานได้ แต่พี่เขาบอกว่าไม่นิยมทานกันเองค่ะ มักจะนำไปเป็นอาหารสัตว์มากกว่า บอกเลยนะคะคุณผู้ชมว่าได้ดื่มด่ำวิถีชีวิตจริงๆของชาวบ้านมากๆค่ะ เป็นวิถีที่เรียบง่าย ไม่ต้องรีบร้อน มนุษย์พึ่งพาธรรมชาติ ในขณะเดียวกันก็หวงแหนและอนุรักษ์ธรรมชาติให้ยังคงสมบูรณ์ต่อไปตราบนานเท่านานค่ะ และหลังจากที่เราได้กุ้งเคยแล้ว เราก็พร้อมที่จะไปทำกะปิกันแล้วล่ะค่ะ ไปกันเลย
ค่ะคุณผู้ชมคะ และหลังจากที่เราได้เที่ยวที่บ้านห้วยซับกันแบบเต็มอิ่มแล้ว เรามาดูของดีของเด็ดที่นี่กันดีกว่า เพราะว่าเวลาเราไปเที่ยวที่ไหน เราไปเยือนที่ไหนเราก็ต้องได้ของฝากใช่ไหมคะ ที่นี่ของดีของเขาก็คือกะปิค่ะ ตอนนี้นะคะพีชพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่กะปิเย็นใจเป็นกลุ่มผลิตภัณฑ์ของบ้านห้วยซับนะคะ แล้วก็ยืนอยู่กับพี่เย็นใจนะคะ พี่เย็นใจรักเดชสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่เขาเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์คุณผู้ชม แล้วก็เนี่ยเป็นมือหนึ่งในการทำกะปิเลย เขาก็จะมาทำกะปิให้เราดูกันว่ากะปินะคะทำอย่างไรขั้นตอนยังไงมีวัสดุอะไรบ้างที่ต้องใช้นะคะอ่ะโอเคค่ะ พี่เย็นใจเราเริ่มต้นจากอะไรก่อนเราได้กุ้งมาหนูไปจับกุ้งมาแล้วเมื่อเมื่อกี้นี้หนูไปเอายอยกยอมาแล้วแล้วได้กุ้งมาแล้วแล้วทำอะไรต่อคะ
ก็เอามาคัดแยกขยะ แล้วก็ล้างให้สะอาด
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เอาไปตาก ตากครั้งแรกก็แห้งพอประมาณ
ค่ะแล้วหลังจากที่เราไปตากเสร็จแล้วเอามาทำอะไรต่อคะ
ก็เอามาตำ ตำครั้งแรกเขาเรียกว่าตำหักคอ หักคอกุ้ง อ่า ก็ใส่เกลือ ใส่เกลือกุ้งหนึ่งกิโล ใส่เกลือหนึ่งขีดค่ะ
ค่ะ อ่ะโอเคค่ะขั้นตอนแรกเราก็พอหลังจากที่เราเอากุ้งใส่เข้าไปแล้วในสากครกอันใหญ่มาก
ใช่
เราก็ใส่เกลือลงไปอันนี้คือชั่งแล้วใช่ไหมคะพี่
ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ
อ่ะสามขีด แล้วเราต้องคลุกเคล้าก่อนไหมหรือว่าเราตำได้เลย
ไม่ไม่ต้องค่ะ
ตำได้เลยเหรอ
ตำได้เลยค่ะ
อ๋อ
เนี่ยตำ ตำครั้งแรกนะคะ
ค่ะ
อ่า แล้วก็หมักไว้ หมักไว้ อ่า สองถึงสามวัน
ค่ะ
แล้วก็ เอาไปตากครั้งที่สอง อ้าว ตำ ตำ ตำ
ค่ะคุณผู้ชมคะและนี่ก็คืออันนี้คือเป็นกุ้งที่เราตำรอบแรกที่เรียกว่าตำหักคอใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็หมักไว้แล้วกี่วันแล้วพี่
สองถึงสามวันค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะหลังจากที่เราตำแล้วแต่เอาจริงๆคือยังไม่ละเอียดนะเดี๋ยวเราไปดูตรงจุดที่พี่เขาทำเอาไว้แล้วแล้วก็หมักรอไว้แล้วนะคะเพราะว่าใช้เวลานานคุณผู้ชมน่าจะอย่างต่ำๆครึ่งชั่วโมงเลยสำหรับการตำเพื่อที่จะให้ละเอียดใช่ไหมพี่เย็นใจ
ใช่ค่ะ ใช่
ไปอ่ะเดี๋ยวเราไปดูตรงที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ใช่ค่ะ
อ่า ค่ะคุณผู้ชมคะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยพี่เย็นใจเขาหมักเอาไว้แล้วรอเราแล้วนะคะ อันนี้ครบหนึ่งเดือนหรือยังคะพี่
ครบแล้วค่ะ
อ่ะเปิดดูเลยนะ
ได้ค่ะ
ชวบ อือหือ ก็คือหลังจากที่เราตำเสร็จแล้วแบบละเอียดแล้ว หมักต่ออีก
อ่า หมักต่ออีก อ่า
หนึ่งเดือนใช่ไหม
หนึ่งเดือน ใช่ ใช่ค่ะ
นานอยู่นะคุณผู้ชม
นาน
แล้วก็ดำๆนี่คืออะไรพี่
ตากุ้ง กุ้งตัวใหญ่มาก
นี่หนูกินตากุ้งเข้าไปเหรอ
ใช่ <chuckles>
<laughs> เป็นแคลเซียมค่ะคุณผู้ชมคะ พี่เย็นใจคะเราแบ่งขายราคาเท่าไหร่บ้าง
ราคา หนึ่ง กิโลก็ สองร้อย บาท
ค่ะ
อ่า มันมีใส่กระปุกละครึ่งกิโลก็มีนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ อ่า ราคานี้เราไม่ อ่า ไม่ตายตัวนะ เพราะว่า
อืม
มันมีวัตถุดิบของเรา ถ้าวัตถุดิบ อ่า ช่วงฤดูกาลเราก็ขายอ่า
กุ้งเยอะ
กุ้งเยอะ เราก็ขายในราคา ร้อยแปด
ค่ะ
ช่วง ช่วงไม่มีกุ้ง กุ้งน้อยก็ สองร้อย
ค่ะ
บางครั้งถึง สองร้อยยี่ นะคะ <chuckles>
อืมเพราะว่าแสดงว่าช่วงนั้นก็คือไม่มีกุ้ง
อา ไม่มีกุ้ง
อืม ค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดคุณผู้ชมดูอยู่ทางบ้าน สั่งออนไลน์ได้เปล่าคะ
ได้ค่ะ
ช่องทางไหนบ้างคะพี่
ช่องทาง อ่า อ่า ไลน์ แล้วก็เฟซบุ๊ก แล้วก็เบอร์โทร
ค่ะ อ่า โอเค งั้นหนู หนูขึ้นไว้ให้ข้างล่าง อ่าที่หน้าจอนะคะ
ได้ค่ะ
ก็คุณผู้ชมถ้าสนใจก็ติดต่อมาได้นะคะ แล้วพี่เตือนใจคะ เอ่อ ตัวของกะปิเนี่ย แอบถามนิดนึงว่ามันอยู่ได้นานไหม ถ้าสมมุติว่าเราซื้อไปแล้วไปกิน ถ้าสมมุติเรากลัวครึ่งโล ครึ่งโลดีไหม กลัวโลนึงแล้วกินไม่หมดอะไรเงี้ย มันเก็บได้นานไหม
อา ได้ถึง หนึ่ง ปีอะค่ะ
หนึ่งปีคุณผู้ชม
ได้ถึง หนึ่งปี
หนึ่งปีนะคะ
อา
ดังนั้นก็ซื้อทีนึงก็สั่งโลนึงไปเลย ใครมาเที่ยวที่นี่ก็แวะมาซื้อได้ไม่มีค่าส่ง แต่ถ้าเกิดว่าคนที่อยู่ทางบ้าน อยากที่จะเอ่อมาซื้อแล้วก็ซื้อออนไลน์ก็ต้องมีค่าส่งเองเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ วันนี้ขอบคุณพี่เย็นใจมากๆเลยค่ะ ที่มาทำกะปิให้เราดูนะคะคุณผู้ชม อย่าลืมนะ ถ้ามาบ้านห้วยซับนะคะ กะปิเขาของดีต้องติดไม้ติดมือกลับบ้านไปด้วยนะคะค่ะคุณผู้ชมคะ แล้วก็เอ่อในช่วงนี้หลังจากที่เราได้เที่ยวทั้งหนึ่งวันของบ้านห้วยซับไปแล้วจริงๆยังมีกิจกรรมที่อื่นๆอีกใช่ไหมคะผู้ใหญ่เช่นแบบอ่ารู้บ้านปลา
อ่า ใช่ครับใช่ครับ เอ่อการจับปลาในบ้านปลานะครับแล้ววิ่งเรือบนอ่าเลนดินเลน
อ่า ค่ะ อืมอันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่เรายังไม่ได้ทำนะคะเหลือเอาไว้ให้คุณผู้ชมมาทำเองนั่นเองนะคะ
ครับ
และสำหรับวันนี้นะคะต้องขอบคุณผู้ใหญ่มากๆเลยค่ะ
ครับคุณ
ที่พาเราเที่ยวหนึ่งวันเต็มๆนะคะแล้วก็หวังว่าคุณผู้ชมจะตามรอยกันมา
ครับผมครับผม
แล้วก็มาเพิ่มรายได้ให้กับชาวบ้านในท้องที่นะคะ
ครับผม ชุมชนครับ
แล้วก็ภาพบรรยากาศสวยๆแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมที่ร้านกาแฟในบ้านนะคะ หลังจากที่เดินเที่ยวใน walkway แล้วนะคะทำกิจกรรมเสร็จแล้วก็ออกมานั่งดื่มกาแฟชิลๆนะคะ แล้วก็รวมถึงทานอาหาร
ครับผม
ได้ด้วยเนาะ แล้วก็ตรงนี้ก็มีที่พักด้วยนะคะคุณผู้ชม
ครับผม
เอาละค่ะสำหรับวันนี้เสียดายจริงๆเลยเมืองไทยดีๆหมดเวลาลงแล้วนะคะ ในครั้งหน้าพี่จะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ไหนกันอีกนะคะ แล้วก็จะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวดีๆอะไรในประเทศไทยก็ต้องติดตามชมค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ